ก็ขอสวัสดีนะครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน <laughs> แหมพูดอย่างกับนักร้องเลยใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมน้องอะไรนะ
ก่อน
น้องกอยนะครับนะฮะครับก็มาเจอสาวสวยอีกคนหนึ่งครับที่เดินทางมาหาพี่แจ็คแล้วก็ วันนี้นะฮะเดี๋ยวมาถามเธอว่าเธออยากทำอะไรกับพี่แจ็คแล้วก็ทำไมถึงมีลักยิ้มอยู่แล้วทำไมถึงอยากทำนะฮะอ้าวโอเคครับนะชื่อว่าน้
ฟิล์มค่ะ
องฟิล์มนะครับฟิล์มขาวดำใช่ไหมเคยคุยแล้ว เจาะกับพี่ไป นะครับใส่ไปกี่เดือนนะเจาะแก้ม
เดือนครึ่งค่ะ
เดือนครึ่งนะฮะนะก็เห็นลักยิ้มฮะ เห็นรอยบุ๋มที่แก้มนะครับก็คือเป็นลักยิ้มได้อย่างสวยงามถามจริงชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบนะฮะโอเคครับ ครับก็อย่างที่บอกครับเธอใส่ไปเดือนครึ่งแล้วก็ถอดไปแล้วนะฮะตอนนี้ถอดได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณ3-4 เดือนได้แล้วค่ะ
3-4 เดือนนะฮะครับนะฮะขณะที่เธอไม่ยิ้มนะฮะคือไม่เบมหน้าให้อยู่เฉยๆนะฮะเราจะเห็นว่ามีร่องรอยนิดหนึ่งใช่ไหมรอยนิดหนึ่งแต่เวลาเธอยิ้มสิครับท่านผู้ชมนะฮะมันเห็นชัดมากเลยยิ้มสิ โอ้โหนะฮะครับนะ คือว่ายิ้มยิ้มมองกระจกครับนะฮะอ่ะครับนะพี่จะวิจารณ์หน้าเธอนะฮะถือว่าเป็นคนที่หน้าใหญ่พอสมควร ก็คือแก้มหนานั่นเองที่จริงแก้มตรงนี้จะเป็นยากนะฮะแต่เธอเป็นอ่ะสวยด้วย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ครับนะฮะมาเจาะแก้มอีกใช่ไหม
ค่ะ
เจาะเพื่ออะไรอ่ะมีลักยิ้มอยู่แล้ว
อยากใส่จิวแฟชั่นเฉยๆค่ะ
อ๋ออยากจะใส่ให้เฉยแฟชั่นว่างั้นเถอะนะอู้ดีใจด้วยครับนะครับไม่ใช่เจอเราคนแรกครับหลายคนแล้วที่มาเจาะบอกว่าพี่คะหนูใส่แล้วมันดูเท่ดีก็อยากจะเจาะเป็นแฟชั่นนะฮะใส่ไปเรื่อยๆเนาะนะครับโอเคในระยะเวลาที่ใส่มาเดือนครึ่งนี้เป็นมีปัญหากับชีวิตไหม
ค่ะ ก็นิดนึงค่ะ
นิดนึงช่วงแรก
ค่ะช่วงแรก
จะมีอักเสบเจ็บบ้างเหมือนเราเจาะหูเนาะ
ไม่เจ็บไม่มันไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บ แล้ว
มันมีอักเสบบ้าง
มีอักเสบบ้างนะฮะกินข้าวลำบากไหม
ไม่ค่ะปกติ
ปกตินะฮะกินก็กินทุกอย่างทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะนะเหล้าเบียร์ล่ะ
ค่ะ เหล้าเบียร์งดแค่ช่วงแรก
งบแค่ช่วงแรกหลังๆมากระหน่ำเลยใช่ไหม
เต็มที่
โอเคนะฮะก็เต็มที่นะฮะก็แสดงว่าเป็นคนหนึ่งฮะที่ใส่จิวแล้วเหมาะสมกับใบหน้านะฮะแล้วก็อักเสบน้อยนั่นเองนะฮะสรุปแล้วคืออักเสบน้อยแล้วก็ไม่น่าเชื่อครับแก้มหนาขนาดนี้ยังมีลักยิ้มให้พี่แจ็คเห็นก็ดีใจด้วยนะครับสรุปแล้วชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบนะชอบแน่นะอย่าหลอกกันนะนะฮะโอเควันนี้จะเจาะให้นะครับนะก็เจาะให้แล้วก็ให้ใส่ไว้นานๆนะครับถ้าเผื่อเบื่อเมื่อไหร่ก็มาถอดฟรีนะครับ
แน่ ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากฮะที่มีลักยิ้ม อ่ะยิ้มเลยยิ้มยิ้มโชว์เลยนะขอบคุณมากที่มีลักยิ้มนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะโอเคขอบคุณน้องฟิล์มมากมาด้วยกันปะ
ค่ะ
โอเคฮะอ่ะสวัสดีน้องฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
นะฮะ สวัสดีครับนะฮะครับโอเคครับ
25 พฤษภา
ยังข้องใจอยู่ครับท่านผู้ชมนะฮะขอต่อนิดนึงอันนี้คือแบบพี่แจ็คขอสัมผัสใบหน้าเธอหน่อยฮะ บางคนบอกว่าพี่คะหนูเจาะไปแล้วแม่งแข็งเป็นไตเลยใช่ไหมฮะแต่ของเขาเนี่ยแก้มใหญ่จริง ไม่เป็นไตเลยฮะแก้มนี่นิ่มมากเลยครับนะฮะแล้วก็ได้ลึกมากเลยครับนะฮะแสดงว่าเธอไม่ค่อยเกี่ยวค่อยชนค่อยกระแทกใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะเราจะเน้นว่าห้ามเกี่ยวห้ามชนห้ามกระแทกนะฮะตรงไหนเกี่ยวได้บ้าง หลายที่เลยนะฮะแต่แก้มห้ามนะครับนะฮะโอเคนะครับโอเคนี่แหละสงสัยตรงนี้แหละเลยกลับมาถ่ายทำอีกนิดหนึ่งนะฮะโอเคเอ้าหายสงสัยแล้วล่ะนะว่าเธอทำไมถึงสวยขนาดนี้ครับหวัดดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
หลายที่